สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ KuhakuPT นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาเปิดการ์ดนี่ครับดาบพิฆาตอสูรของขนมบิ๊กก้าอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป็นภาคที่สองแล้วนะครับ ซึ่งภาคแรกก็ได้เปิดไปแล้วก็ไปตามหาดูกันได้ในช่องผมเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายของการ์ดดาบพิฆาตอสูรของขนมบิ๊กก้านะครับ ที่เป็นศึก The Movie ครับศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับ เพราะว่าไม่ได้ซื้อขนมมาแล้วนะครับ ก็ซื้อมาแค่เท่านี้ครับ ซึ่งวันนี้ก็จะพามาเปิดทั้งหมดจำนวน เจ็ดสิบสี่ ซองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้การ์ดที่ยังไม่ซ้ำไหม ซึ่งใบหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามเนี่ยมันสวยมากนะครับที่ผมไปดูมา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเอาละครับ เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ใบที่หนึ่งของเราครับ อ่า ทันจิโร่ครับขอไม่ซ้ำก็ปลื้มปิตินะครับ แต่ส่วนใหญ่คือมันจะซ้ำครับ เพราะมันมีไม่กี่แบบนะ อย่างที่ผมได้บอกไปในภาคแรกนะครับ อ่า อันนี้จำได้ครับ ซ้ำครับตัวนี้ ตัวโกงครับ ข้างแรมนะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า ซ้ำมาแล้วครับ เป็นฉากใน The Movie ของเรานะครับ ทันจิโร่ครับ อืม อันนี้รู้สึกจะได้แล้ว ทันจิโร่ ใบนี้ ในภาค ภาคที่หนึ่งนะครับ สวยนะ ใบนี้สวย สวย น้องเนรู้สึกจะยังไม่ได้ครับ น้องเนซึโกะ อ่า อินุสุเกะ รู้สึกใบนี้ จะยังไม่ได้นะครับ อินุสุเกะครับ นี่ สวยครับ อิโนะ โอ้โห น้องเนหน้ากระโดดนี่ได้แล้วครับโอ้ เรนโงคุนี่รู้สึกจะได้แล้วเหมือนกันครับ อุไมครับ อุไม ฉากเปิดตัว ตัวละครโปรดของผมไม่ที่จะทราบแล้ว โอ้ ซ้ำเลยครับ โผล่มาโอ้ อินุสุเกะกับเซซุอินครับอ่า น้องเนกับพี่ชายครับ เหมือนจะได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปเช็คดูอีกทีนะครับ โอ้ ซ้ำครับ โอ้ มาแล้ว น้องเนสรู้สึกจะยังไม่ได้ครับ เนสโกะจัง เสียดายไม่มีคานาโอะ ออกตัวละครโปรดของผมเลยครับคานาโอะ โอ้วันนี้ก็เท่ครับ เซซุอินครับ ตกใจครับเซซุอิน ร้องไห้ด้วย โอ้โห แล้วมาจากซองกันน่าจะเป็นของซองเดียวกันครับ อ่า พี่น้องครับนี่ได้แล้วครับ อ่าร้องไห้มาอีกแล้วครับ สามใบเลยครับร้องไห้ ข้อเสียของอันนี้คือซ้ำง่ายครับ อ่า อิโนเซซุอินครับพูดผิดพูดผิดมาครบทีมเลยนะครับ อิโนสุเกะเนซึโกะ ทันจิโร่เซซุอินอันนี้ซ้ำครับเพิ่งออกไป อยากได้ศูนย์หนึ่งนะครับอ๋ออุไม ได้ครับน่าจะมาจากซองเดียวกันขนมซองเดียวกันมันแถมสองใบ ก็เลยได้การ์ดโอกาสได้การ์ดซ้ำเยอะอ่า นี่เป็นภาพในความฝันนะครับ ตกอยู่ในห้วงนิทราอ่าอาคาสะครับอาคาสะนี่ครับอาคาสะ ชวนเป็นศูนย์นะครับ ชวน ทันชิโร่ไอชวน เดนโงคุไปเป็นศูนย์นะซ้ำครับ เพิ่งออกไปเมื่อตะกี้เนี่ย ทันจิโร่ครับเหลียวหลัง หนุมานถวายแหวนเอ้ยกวางเหลียวหลัง อ่าเซซุอินซ้ำครับ นี่ครับ ซ้ำครับ ไฟตัวละครถือว่าสวยนะครับเนซึโกะโกรธนะ ซ้ำครับ อือหือใบนี้สวยครับยี่สาม อือหือสวยสวยสวยใบนี้ ฮีโร่เหลียวดาบชูดาบครับ อันนี้น่าจะได้ในในภาคแรกแล้วนะครับเป็นโงคุกับทันจิโร่ อ่าฮีโร่ถือดาบไปแล้วครับ <coughs> ขออภัยนะครับ โอ้ท่านเลนนะท่านเรนนั้น ท่านเรนมันเท่ โอ้อู้อู้อู้ ใบพิเศษนี่ก็สวยครับ แก๊งสามหน่อครับเซซเอ็นทันจิโร่อิโนสุเกะตอนถอดหมวกครับอืม โอ้ ใบนี้ก็สวยเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจระหว่างใบนั้นกับใบนี้ได้หรือยัง อืม เมื่อมองท้องฟ้าที่หิมะครับ มาอีกแล้วครับ ซ้ำครับ อ่า สามหน่อมาอีกแล้วครับ แต่ว่าอีกแบบนะครับ ผมชอบสามหน่อนู้นมากกว่า ดูเท่กว่า อ้าว ใบที่ตามหาครับ ศูนย์สองครับ ศูนย์สอง โอ้โห ศูนย์สองครับ ดูครับ ใบที่สอง ศูนย์สองครับ สวยมาก สวยจริง สวยจริงครับ ศูนย์สองครับ โอ้โห ศูนย์สอง อ่า ศูนย์สองมาแล้วครับ อ่า อุไมมาแล้ว อุไม อุไม หมดแล้ว สี่สิบครับ ต่อมา อ่า เรนโงคุ อันนี้ได้แล้วครับ ไม่ค่อยชอบฉากนี้ เพราะไม่ ไม่ ไม่สวยอะ ว่า ชอนอยู่ อืม ศูนย์หนึ่งก็มาครับ โอ้โห ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง นี่ครับ ศูนย์หนึ่ง สวยครับ สวย โอ้โห ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง มาคู่กัน รู้สึกว่าผมจะได้ศูนย์สามไปแล้ว ครบทีมแล้วครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม อืม ไทชิโร่ครับ ถ้าดูการ์ดไม่ค่อยสวยก็ขออภัยนะครับ แสงมันเข้านะครับ ถ่ายแล้วเนี่ย อ่า นี่ซ้ำครับ พอดีอยากเปลี่ยนฉากถ่ายที่อื่นบ้าง อ่า ซ้ำอีกแล้วครับ อืม ทันจิโร่ครับ นี่ครับ อืม ซ้ำครับ อุไมมานะครับ อุไม บรรลุ บรรลุจุดประสงค์แล้วนะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ครบ อ่า ตอนนี้ก็สบายใจแล้วครับ ทันจิโร่ครับ ตัวความฝันครับ ซ้ำครับ คือจะเริ่มออกซ้ำรัวๆนะครับ เหมือนการ์ดจะหมด มันมีแค่ หกสิบสองแบบอะครับ เรียงศูนย์ ศูนย์หนึ่งจนถึง ศูนย์หกสองนะครับ นี่น่าจะได้แล้วในภาคแรกนะครับ นิสโกะ โกรธนะครับซ้ำนะครับ โอ้ เทพเจ้าแห่งการหลับครับนี่ครับซิซิอินตอนหลับ แล้วก็มาด้วยมาคู่กันเลยครับเพราะว่า อยู่ด้วยกันครับ อ่าน้องเนน้องเนมาอีกแล้วครับซ้ำครับน้องเน โอ้ มันจะเท่นะครับ ใช่ศูนย์สามศูนย์โอ้ย อย่างเท่ เรนโงคุครับโอ้ยสวยสวย โอ้ยเรนโงคุใบนี้เท่มาก มาอีกแล้วครับ แต่ใบเมื่อกี้เท่จริงครับใบที่สามศูนย์เนี่ยครับ ทันชิโร่เหลียวหลังครับ ซ้ำครับทันชิโร่เหลียวหลัง นั่นไงครับ เหลียวหลังมาสองใบครับ เล็กตัวอินซ้ำครับ ตัวความฝันครับ อาคุจะครับซ้ำครับ แต่หมดแล้วนะครับ โอ้ทันชิโร่ใช้ได้ครับนี่ก็เอ้ยเรนโงคุครับพูดผิด ขออภัยครับขออภัย อ่ะ อิโนสุเกะปีนหนีครับ ปีนออกหน้าต่างครับ อิโนสุเกะเหมือนกันครับ ทันชิโร่มองข้างนอกครับซ้ำครับ แล้วก็ทันชิโร่มองข้างนอกต่อกันเนี่ยนะครับซองเดียว ขนมซองเดียวกันมักจะได้การ์ดซ้ำกัน ข้อเสียของขนมบิ๊กก้านะครับ อุไมครับอุไม ซ้ำครับอุไมอ่าสามซองสุดท้ายนะครับ อุไมนะฮะ สองซองสุดท้ายครับ น้องเนอีกแบบหนึ่งครับพื้นหลังสวยกว่าเดิมครับนี่ครับน้องเน อันนั้นเป็นพื้นหลังสีอันนี้พื้นหลังมีลายเนอันนี้สวยครับ เออมีลายศูนย์หกครับ ปิดฉากด้วย โอ้ อันนี้ยังไม่เคยได้ครับ ถ้าจำไม่ผิด หกสิบ นะครับ สวยครับ สวย สวย เดี๋ยวจะมาสรุปการ์ดซ้ำกับไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็สรุปใบที่ต้องการครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สรุปผลนะครับ จากการเปิดทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ซองนะครับ หรือ เจ็ดสิบสี่ ใบนะครับ ซ้ำไปจำนวน สามสิบสี่ ใบนะครับ ซึ่งอีก สี่สิบ ใบไม่ซ้ำ รอบนี้ถือว่าดีกว่ารอบแรกนะครับ แล้วก็ได้การ์ดที่ต้องการมาด้วยนะครับ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง นะครับ นี่ครับ ศูนย์หนึ่ง โพส โพส the movie ครับ โปสเตอร์ the movie พอดีครับ โอ้ย สวยครับ สวย ของจริงสวยมาก ในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่ามันแสงสว่างเยอะไปหน่อย แล้วก็ใบนี้ครับ ศูนย์สอง นี่ก็ใบโปรโมทเหมือนกันครับ สวยแล้วครับ แล้วก็ ศูนย์สาม ที่มีอยู่แล้วนะครับ โอ้ อย่างใบนี้ก็สวยนะครับ เนี่ยครับ เรนโงคุ เท่ครับ เท่มาก อย่างใบ ทันจิโร่ สาม สามเกลอนี่ครับ สามเกลอก็สวยนะครับ ใบนี้ ผมชอบใบนี้ครับ แล้วก็ใบนี้ก็ นี่ครับ สื่อความรักของคู่พี่น้องครับ สวยงามมากนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจจะซื้อนะครับ ก็ยังไปหาซื้อกันได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ขนมนี่ครับ บิ๊กก้านะครับ คอนสแน็ครูปดาวนะครับ แถม แถมการ์ดดาบพิฆาตอสูรนะ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์มีให้สะสมทั้งหมด หกสิบสอง แบบนะครับ หาซื้อกันได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับ ลาแล้วลานะครับ สวัสดีครับ